สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับเขมกมลชัยเนาะนะครับ วันว่างวันว่างนะครับ อยู่บ้านนะครับรอ เอ่อ รอไปซ้อมนะครับ แต่ว่าตอนนี้มื้อนี้นะครับวันว่างนะครับ แม่ยายรวยเพิ่นอยากได้ pattern เสื้อนะครับเพิ่นอยากได้ pattern เสื้อ เพิ่น เอ่อ ให้ออกแบบเสื้อให้ นะครับเพิ่นได้ ผ้ามานะครับ ได้เศษผ้ามานะครับเพิ่นอยากตัดเป็นเสื้อเพราะว่าเพิ่นมีจักรเย็บอยู่นะครับเพิ่นเลยว่าให้ ให้ตัดเป็น pattern เสื้อให้แหน่เพิ่นว่านะครับแนว เขมก็บ่ได้เรียนมาเนาะพี่น้องนะครับ เรียนก็เรียนจบป หก นี่ล่ะ <laughs> เรียนจบป หก พี่น้องนะครับเรื่องอันนั้นอันนี้ก็ บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดนะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นอยากได้ก็สิลองเฮ็ดให้เพิ่นเนาะพี่น้องนะครับ ก็สิเอา แบบเสื้อเก่าเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องนะครับมาตัดมาวาดเป็นรูป เสื้อนะครับวาดเป็นรูป pattern ให้เพิ่นจั่งให้เพิ่นไปไปทาบใส่อ่า ใส่ผ้านะครับแล้วก็ให้เพิ่นตัดเอานะครับแล้วก็ให้เพิ่นเย็บเอาเนาะนะครับเพราะว่า พูดถึงว่าพื้นฐานเขมมีบ่นะครับ แต่กี้ก็ก็เคยเฮ็ดงานโรงงาน เย็บผ้านะครับอยู่โรงงานเย็บผ้านะครับอยู่แถว ถนนจันทร์นะครับแถวถนนจันทร์แถวสาธุประดิษฐ์ แถวเจริญกรุงแถวนี้แหละนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวนะพี่น้อง เป็นบ่าวส่ำน้อย สาวส่ำน้อยแก้มโอ้บ่าวส่ำน้อยแก้มไปลอยคือเป็นตา ก็รอก็เลยสิลองเฮ็ดให้เพิ่นครับพี่น้องนะครับบ่รู้ว่าโอ้ได้บ่น้อตัวนี้เนาะ คือผ้าน้อยโอ้อันคือกระดาษน้อย นะครับก็ก็ สิลองเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นเบิ่งพี่น้องไว้เว้ายากนำเด้อพี่น้องนะมันติดรีเทนเนอร์รีเทนนิ่งรีเทนเนอร์ นะครับเว้าเว้าสิฝืดๆเคืองๆแหน่จักหน่อยนะครับ เอากระดาษคือเป็นไงกระดาษก็บ่แม่นกระดาษแข็งเด้อพี่น้องจักเพิ่นไปซื้อกระดาษอิหยังมาให้ แล้วแต่เลาสิซื้อมาแม่รวย เอ้าอยากได้แนวใดก็เฮ็ดให้แนวนั้น เนี่ย นะครับ เราก็พับกระดาษเป็น พับจั่งซี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็สิเอา ตัวเสื้อเพิ่นนี่ล่ะนะครับมาทาบมันมันเป็นเสื้อแบบ ที่มี เขาเรียกอะไรเสื้อแขนในตัวเนาะพี่น้อง เสื้อแขนในตัวนะครับถ้าเสื้อแขนในตัวเราก็ต้อง เราก็บ่ต้องเฮ็ดเว้าแขนเนาะนะครับ
เอา เฮ็ดจั่งใดคันบ่เฮ็ดเบ้าแขน มันก็เป็นเสื้อกล้ามกักกักเลยเหรอ
ก็วาด ก็วาดตรงแล้วตัว
ฮะ
เอาก็เสื้อแขนในตู้ถ้าบ่แม่นแขนในตู้มันก็จั่งมีเว้าแขน
เอา
อันนี้เขาเอิ้นเสื้อแขนในตู้นี่เจ้าใส่
คือบ่ คือบ่เฮ็ดแบบนึงน่ะนำแน่
ได้อีกบาด
อันแขนมันน่ะนะแขนมันสิหน่อยน่ะ
เอากันนี่ดิ
ใส่
ก็เดี๋ยวก็เจ้าก็จั่งตัดเอา
เออเฮ็ดแขนให้แม่นำ
นะครับอันนี้
โอ้มันนี่ในตู้นี่นี่นี่มันจะได้ มันสิได้ใส่ไอ้นี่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 แคบแคบแขนในตู้มันน่ะนะมันจังดูดี ที่ลาเฮ็ดให้มาน่ะ
อืม ไว้จะอิหยังคาปาก ปุ่มเหล็กหลายพี่น้อง
เห็นอยู่บ่เจ้าของร้านเบิ่งบ่ <laughs> เจ้าของเจ้าของร้านตัดผ้าเห็นบ่ <laughs> มองมองเจ้าเลี้ยนน่ะ มองกับมุ่นไส้เลี่ยนออกมาน่ะ
บ่ได้เรียนดอกศึกษาเอานี่ล่ะพี่น้อง
เออมองศึกษาออกมานั่น
จำเอาพี่น้อง ไปดูอยู่หันอยู่นี่แล้วก็จำเอา
เอาบัดนี้ข้างหลังเฮ็ดจังไดบัดข้างหลังบ่น่ะใส่ข้างหน้าบัดนี้ข้างหน้าแล้วแล้วบ่นั่น
นี่ล่ะข้างหน้า
ข้างหน้าจุดแบบใดที่สิจับบัดนี้
ข้างหน้ากับข้อมันก็เลิกกว่ากัน
เออ
ลองเบิ่งพี่น้องนะครับลองเฮ็ดเบิ่งทดสอบทดสอบนะครับ ทดสอบความรู้นะครับทบทวนความกัน นะครับพี่น้องได้ที่วาดที่ถาบวาดให้เบิ่ง
หาต้นนั้นให้พ่อนำ
นะครับเอา เอาแบบเสือเก้านี่แหละนะครับพี่น้องทา ทากันแล้วก็ที่วาด วาดตามนี้นะครับ ตามเสือนะครับแล้วก็ให้เพิ่นไปเย็บประกบชิ้นหน้าชิ้นหลังเอานะครับ จริงๆการออกแบบเพิ่นก็สิมีเขาเอิ้นอีหยังอะ มีเทคนิคการออกแบบของเขาเจ้าอยู่เด้นะครับแต่ว่าอันนี้คือ คือมันบ่มีอีหยังอะพี่น้องมีอุปกรณ์อีหยังมีแต่
นี่หำแบบพ่อเจ้า
มีแต่ดินสอกับไม้บรรทัด
นะหำ นี่แบบพ่อ ออกให้พ่อนำ
อันนั้นมันเสือกล้าม
เออมึงเฮ็ดเอามึงเฮ็ดมาให้เล่าอยู่นั่นเด้มึงก็หนีบให้ติล่ะ แล้วเบิดตัวนุ่งเลยนี่
ใช่ล่ะ
อิหยังล่ะบะ
ดินสอ
อ้าวก็เจ้าของว่างเนาะคือบ่ว่างใส่ตะกร้าน่ะไว้
ดินสอแล้วก็ไม้บรรทัด นะครับมันก็สิจุด
<laughs>
จุดจุดจุด
แล้วบาดนี้
จุดแล้วก็บรรทัดว่างทับคลิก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 นะครับ
สิซื้อแบบ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไปแม่สิไปละซื้อเอาแบบ ข้อแขน บรรทัดของมันมีได้เนาะ มีบ่
เอาแต่กระดาษแข็งอันนี้มันกระดาษอ่อน
อ้าวก็เจ้าไปเจ้าก็ซื้อมาเฮ็ดให้แม่ก็ได้ตัวเคยเฮ็ดแบบใด
ครับพี่น้องนะครับ จุดๆไว้นะครับ จุดไว้แล้วก็ไม้บรรทัดลากนะครับ จุดเว้าแขนเว้าหยังไว้นะครับ หรือเว้าแขนเว้าคอไว้ แล้วก็เดี๋ยวไม้บรรทัดลาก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 ไปครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ นะครับอันนี้คือขีดออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือชิ้นหลังนะครับพี่น้อง นะครับหลังจากขีดตัดออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือชิ้นหลัง นะครับแล้วก็เราก็สิเอา อันนี้คือลักษณะนะครับของ เขาเอิ้นอิหยัง เสื้อแขวนในตัว นะครับ ฉบับเขมกมลชัยนะครับพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากได้สั่งเอาเด้อนำแม่ใหญ่หลวยให้เลาเย็บให้
อยู่บ้านอยู่บ่
เลาบ่มีศาสตร์เย็บตัดเสื้อให้เลาเย็บก่อน
อยู่บ้านอยู่บ่
ฉบับแม่ใหญ่หลวยนะครับ
มีหยังอยู่บ้าน
เอาคือเป็นแนวนี้ คือบ่ตรง เอาคือบ่ตรงแล้วบัด หนีบว่าหั้นคือจั่งตรงอยู่ นี่ แล้วก็สิเอาชิ้นหลังนะครับมาทาบ ให้เป็นชิ้นหน้าอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับเพราะว่า แต่ว่าชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเนี่ยก็จะประมาณว่า
คือบ่มาหายา
ให้มันเท่าๆกันเนาะนะครับเพียงแค่ว่าเว้าคอมันสิเลิกกว่ากันแค่นั้นเอง พอบ่ล่ะกระดาษ กระดาษพอบ่น้อ โอ้ขอตัดทิ้งหลายโพดพี่น้อง ตัดเฮ็ดชิ้นหลังหลายโพด
ยาว่าสิไปเอากาแฟมาให้ตาลูกหนูให้ถามให้ยาอยู่เด้อลูกเด้อ
นี่ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ
เออเดี๋ยวยาสิขึ้นไปเอา ยาสิขึ้นไปเมื่อนั้นยายาฝากครีมไปอัน อันเห็นอยู่บ่
ห่างกันนิดหน่อยบ่เป็นหยัง
เห็นอยู่บ่ยาฝาก คุณเสี่ยง ฝากคุณเสี่ยงกับคุณครีมเห็นอยู่บ่ลูก ไปไว้ล่ะ พอมีเงินยาก็มี แม่ยาก็บอกถามหา เออบ่มักก็ให้แม่ใหญ่มาให้พ่อบาทแล้วแต่สิบาท เออเออ ดีคือกัน ยาก็ได้ว่าคือกันละแม่บานพ่อก็ได้ โดนตัว โอ้
อันนี้คือ ชิ้นหลังนะครับโอ้ก็สิเฮ็ดเว้าแนวใดน้อบาดนี้เนาะ เป็นตะเลิก อันนี้คือ อันนี้คือชิ้นหน้านะครับพี่น้อง นะครับเป็นเส้นเสือฉบับเขมนะครับ เนี่ย
เด้อ เด้อเด้อ โทรมาหายาเด้อบัดนี้ ถ้าซั่นก็ ฮะ ของอีหลาโทรก็ได้ อีหลาสิลูก อืมแต่ยาเดี๋ยวยาสิเขียนให้หลาน เออเออ
มันคือ มันคือไปไกล ครับ นะครับหลังจากนี้นะครับกับกรรไกรคลิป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 นะครับ นะครับอันนี้ชิ้นหลังนะครับชิ้นหลังได้แล้วนะครับเดี๋ยวชิ้นหน้านะครับ ได้กรรไกรตัว
มันหำเตาแก๊สก็จักมันเป็นจั่งใดเบิ่งให้แน่แน่ แต่ว่ามันก็สิเบิดแก๊สนั่นล่ะวะ
โอ้ตรงกันบ่น้อ พื้นมันบ่เรียบครับพี่น้อง ถ้าพื้นมันเรียบอันนี้คือมันเป็นพื้นสากนะมันไม่ใช่เสื่อน้ำมัน อันนี้มาลองเอานี่มาลองดีกว่านะครับที่ได้พืชพืชพืชเลยทีเดียวนะครับ เอาหนาครับพี่น้อง นะครับ
อัน หำคือว่าสิบอกเขามาเบิ่งเตาแก๊สให้ คือว่าสิบอกเขามาเบิ่งเตาแก๊สให้คือบ่เห็น เป็นแนวใดบัดนี้ บ่ หัวถ่านเปลี่ยนแล้ว หัวมันนั่นมันเปิดบ่ติด บ่แม่นมันบ่แป๊บนะเปิดซื่อๆเลยคันบ่ยิงเข้าบ่ได้ หัวเสีย
โอ้ ข้างล่างหอดกันบ่เนาะ กระดาษบ่เท่ากันครับพี่น้อง
หัวแป๊บมันบ่มีซ่อมแล้วมันเป็นอีกบัดนี้
นะครับเรียบร้อยนะครับพี่น้องอันนี้คือชิ้นหน้านะครับ ที่บอกเล็กแหน่จักหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้คือชิ้นหลังนะครับประกบกันเวลาไปตัดผ้ามาเพิ่นก็สิมาประกบกันนะครับเย็บนะครับ ชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ
บักแตงปาดกินเลยหั่น บักแตงสุกอุตุ เฮ็ดของหวานกินก็ได้
นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับเป็นเสื้อหนึ่งตัวนะครับแล้วก็พร้อมกับ อ่า เดี๋ยวสิตัดแขนให้เพิ่นนะครับ แขนก็สิประมาณนี้นะครับ แบบแขนเนาะนะครับ <laughs> ระบบทาบอย่างเดียวครับพี่น้อง ต้องวัดเบิ่งว่า ตรงจักนิ้วนะครับ สิบแปดนิ้วนะครับ โอ้ยบ่แม่นเก้านิ้ว เก้านิ้วนะครับแล้วเรามาปึ๊บ เอาไปใส่รับปากกา สองนิ้ว
แม่สิไปเอาแพร เอามาก่อนบ่ จั่งค่อยให้
เอ้ยจังไปเอาบ่ท่าน นะครับอันนี้แขนนะครับ เป็นสี่นิ้วซะไป เพื่อพับสองนิ้วปึ๊บปึ๊บก็สิยาวเติบ อันนี้คือแขนแบบ ต่อแขนในตัวนะครับพี่น้องแขนแบบแบบบ่มีเว้าเนาะ นะครับ ถ้ามีเว้าเป็นวงแขนนะก็สิเป็นแบบนึงอันนั้นที่เย็บยาก นะครับเพราะว่าเพิ่นบ่มี จักรโค้ง เพิ่นมีแต่จักรเย็บ นะครับให้เพิ่นเย็บต่อเอาเลยนะครับ โอ้ยมือข้อยคือบ่เที่ยง ตัดก็บ่ตรง แบบนี้ต้องใช้มีดคัตเตอร์กรีดอย่างเดียวครับพี่น้อง มันจั่งสิตรง ต้องใช้มีดคัตเตอร์กรีด แต่ว่ามีมีคัตเตอร์ป่ะแม่ ฮะ ไม่มีคัตเตอร์ป่ะ นี่พี่น้องเอาแบบทุกปูไทยๆนี่แหละ
อืม มีดตัดอิหยัง
อันนี้คือแขนนะครับเพิ่นก็สิไปทาบที่ผ่าตัดแล้วก็มา พับปึ๊บนะครับ แล้วก็เย็บ ครับ
มีดอีหยัง มีดคัตเตอร์อันตรงเก่ามันสิเข้าบ่
รอแล้วแล้ว นะครับอันนี้คือเสื้อหนึ่งตัวนะครับเรียบร้อยนะครับเพิ่นหน้าหลังนะครับพร้อมกับแขนนะครับแขนเย็บต่อเอาบานเอาไปตัดเสร็จ
เอาคือบ่สวยแขนให้แม่
ก็นี่ดิ
โอ้บ่
อันนี้ก็ไปทาผ่าตัดพื้นประมาณนี้นะครับมาพับ ต่อหน้าหลัง
เออ
ต่อลายกร ต่อลายกรปึ๊บแล้วก็มาใส่แขน ต่อลายปุ๊บ
เอาคือบ่หนีบผ้าให้แม่นำ
เอา
ผู้มือเที่ยงหนีบผ้านำ
บ่เที่ยงดอก
เอาเอาผ้า
สิตัดฮอดผ้าบัดพี่น้อง ครับอีกสักครู่นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ขึ้นเรียบร้อยนะครับหน้าหลังแขนนะครับ
หลังแขน
ฉบับเข็มนะครับ ไก่หน่อยก็อยู่น้ำดีดี
อันนี้มัน เดี๋ยวจังสิได้ ผ้าอันนี้นำตัว
มันโต๊ะมันบ่เรียบมันจะให้ไปตัดแนวใดนี่มันติดขาดนี่แหมมันบ่มี
เอาโต๊ะอันนั้นนะ เอา
โต๊ะบักออมไปใส่มันโต๊ะน้อยๆนึง มันไกลก็
อันรีดผ้าได้บ่ โต๊ะโต๊ะรีดผ้า
บ่ คือจังโต๊ะหนังสือบักออม
เอาอยู่อ่ะ
นะครับพี่น้องนะครับเอาเป็นว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับแพทเทิร์นเสื้อนะครับหน้าหลังและก็แขนนะครับเดี๋ยวจังให้เพิ่นตัดเป็นตัวหรือว่า ไปตัดให้เพิ่นจังใดอีกเทื่อนึง นะครับเอาคลิปนี้ซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้องมันยาวแล้วนะครับยี่สิบนาทีว่าสิเฮ็ดคลิปจักสิบนาที นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามนะครับที่ ให้กำลังใจนะครับกดโอ้ย
เว้ยมันดื้อใช่ป่ะ
ให้กำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับเขมเนาะนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ ไก่ออมสินพี่น้องนำมาเลี้ยงตั้งแต่หน่อยๆมันก็เลยอยู่นำคน นะครับบ่ไปไสนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนครับพี่น้องนะครับบอกว่าสะดวกปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่าใส่อันรีเทนเนอร์อยู่นะครับมันเว้า มันพูดพูด ลิ้นแตะเพดานบนไม่ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจนะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ จังใดนะครับเดี๋ยวก็สิอัปโหลดไปเรื่อยๆแหละพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็สิห่างๆคลิปเนี่ยจังหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องนะครับอย่าฝ่าลืมเด้อนะครับก็สิเห็นมาเรื่อยๆพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้องนะครับผมไม่รวยแล้วฝนตกมาให้ตัดผ้าแล้วนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ